พี่ไผ่ทำไมร้านพี่เนี่ยมีบาร์มัทฉะใหญ่ใหญ่กาแฟไปอยู่มุมนู้นเนี่ยมันยังไงแต่ตอนนี้
อ๋อ จริงๆเทรนด์ลูกค้าเดี๋ยวนี้นะครับมาเป็นกลุ่มใหญ่มากเพื่อนหลายคนจะไปกินกาแฟทุกคนเนี่ยบางคนไม่กินมัทฉะเลยเป็นทางเลือกครับมีความประณีตเหมือนกันมีความลึกของรสชาติเหมือนกันมี origin ให้เลือกเหมือนกาแฟด้วย
อ่า คือสามารถเลือกสายพันธุ์เลือกไร่เลือกอะไรได้หมดเมือง
ใช่มี taste note แบบชอบโทนถั่วชอบโทนสาหร่าย
อ่าฮะ แล้วเทรนด์มัทฉะในบ้านเราตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ปีนี้แรงไหม
ค่ะ โอ้ย มาแรงครับยอดนี้ตามกาแฟมาแบบหายใจรดต้นคอเลย
จริงไหมเนี่ย แล้วคาเฟอีนเหรอพี่
สู้กันได้เลยนะกาแฟเนี่ยเป็นลักษณะว่าเบ่งพลังซูเปอร์ไซย่าปึ้งระเบิดพลังดูดซึมได้ทันที
อ่า ลังสามเลยทีเดียว
ส่วนมัทฉะเนี่ยจะมาแบบค่อยๆมานิ่งๆแล้วอยู่ยาวกว่าถ้าสมมุติว่าอยากกินกาแฟตอนเช้าแล้วแบบเอ้ยตื่นตัวเลยกาแฟดีหรือว่าอยากแบบกินปั๊บอยู่ได้ทั้งวันมัทฉะก็ตอบโจทย์
อืม อ่า
แต่ถ้าเย็นๆเนี่ยชามัทฉะจะไม่ค่อยดีละมันจะทำให้เรานอนไม่หลับเพราะมัน
มันเยอะไป
ออกฤทธิ์ยาวตัวนี้จะเป็นมัทฉะที่ออกโทนสาหร่ายมีรสอูมามิค่อนข้างชัดผสมกับนมแล้วอร่อยครับแต่มัทฉะนี้เราจะ
อ่า
steam นมค่อนข้างบางไม่ steam หนาเพราะนมที่หนาเนี่ยมันจะออกเป็น
อืม
creamy มากเกินมันจะไปกลบ character ของตัวมัทฉะ
ครับ
ส่วนหนึ่งมาตีกับมัทฉะก่อน
ให้มันแบบเหลวหน่อยไม่งั้นมันเทไม่ขึ้นเนาะมันมุดลงไปไม่ได้
แต่ถ้าเราเอานมไปตีตั้งแต่แรกเนี่ยมัทฉะเขาจะเป็นฟองเป็นโฟมแล้วนี้เวลาเทลาเต้อาร์ตก็จะไม่สวยอีกครับ
อันนี้เป็น trick เลยนะใครที่แบบทำมัทฉะต้องรู้เลย
การใช้น้ำละลายก่อนเนี่ยจะทำให้ได้ลดความเรียกว่าเข้มข้นของมัทฉะออกมาเยอะกว่าใช้นมด้วยน้ำเขาจะมีคุณสมบัติในการละลายรสชาติออกมาได้ดีกว่า
นี
น้อยอ่อกสื่อปั๊บลายไม่ขึ้น
<laughs> มันเป็นธรรมชาติพี่
เป็นธรรมชาติ
โหความสดใหม่ความพรีเมียมของมัทฉะความขมแบบน้อยมากอูมามิจริงๆหอมสาหร่ายหอมแบบละมุนอะชงไงว่าอร่อยขนาดนี้เนี่ย ถ้าอยากกินมาที่ไหนฮะฝากร้านหน่อยพี่
มาที่ Heartmade Roastery ครับถนนนครในครับมาได้เลยวัตถุดิบดีๆมัทฉะ WORLDWIDE มีขายครับผม
<laughs> ขายให้กันอยู่นั่นแหละโอเคครับเจอกันครับ